นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ภาราหะเวปัญจขันธา ภาระหาโลจปุคโล ภาราทานังทุกขังโลเก ภาระนิเคปะนังสุขัง นิคิปิตวาคะรุงภารัง อัญญังภารังอนาทิยะสมูลังตันหังอภุยหะ นิชาโต ปรินิพพุโต ติ บัดนี้จักแสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาการบูชาในวันอัฐมีเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะของท่านสาธุชนทั้งหลายณสมาคมนี้พอสมควรแก่เวลาวันนี้เป็นวันพระแรม8ค่ำเดือน6ซึ่งตรงกับวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระประมุขแห่งพระพุทธศาสนา ในสมัย 2,000 ปีล่วงมาแล้วแม้เวลาจะล่วงเลยมาเป็นพันๆปีก็ตาม วันถวายพระเพลิงพระบรมศพ ของพระองค์ก็ยังอยู่ในความทรงจำของชาวพุทธ ทั้งนี้เพราะพระองค์ทรงประกอบด้วยพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระมหากรุณาคุณอันยิ่งใหญ่ได้ทรงประทานธรรมะไว้เป็นหลักปฏิบัติ เพื่อนำตนให้พ้นจากความเสื่อม และประสบความเจริญทั้งแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันให้ลุล่วงไปด้วยดี นับตั้งแต่วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน คือวันเพ็ญเดือนหกมีมัลลกษัตริย์กรุงกุสินารา ก็นำเอาสุคนธชาติและมาลัยสัพพดนตรีกับผ้า500พับ เสด็จไปยังสาลวัน ที่เสด็จปรินิพพานทำสักการะบูชาพระสรีระแห่งพระผู้มีพระภาค ด้วยฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี และมาลัยสุคนธชาติอเนกประการ ดาดเพดานประดับด้วยพวงดอกไม้ ตกแต่งมณฑลมาลกะโลงสถานทั้งหลายเป็นเครื่องประดับบริวารในพุทธสรีระวิธานมณฑลก็ล่วงไปวันหนึ่ง มัลลกษัตริย์ทั้งหลายดำริว่า วันนี้ค่ำแล้วต่อพรุ่งนี้เราทั้งหลายจึงจะถวายพระเพลิงพระสรีรศพแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่มัลลกษัตริย์ทั้งหลาย ทำพุทธบูชาในพระสรีรศพดังกล่าวมาแล้วล่วงไป6 วันแล้ว ครั้นถึง7 วัน มัลลกษัตริย์ทั้งหลายก็อัญเชิญพระสรีรศพ ไปโดยทิศอุดรแห่งพระนคร เข้ายังพระนครทางประตูทิศอุดร เชิญไปท่ามกลางพระนคร ออกประตูทิศบุรพา เชิญพระสรีรศพไปประดิษฐานถวายพระเพลิงณมกุฏพันธนเจดีย์ณด้านตะวันออกแห่งพระนครกุสินารา ตามความประสงค์ของเทพเจ้า เวลาเชิญพระสรีรศพไปนั้น มัลลกษัตริย์ทั้งหลายพร้อมกันทำสักการะบูชา พระสรีรศพด้วยฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี และมาลาสุคนธชาติเอกเริกเป็นโกลาหลเชิญพระศพไปประดิษฐานณมกุฏพันธนเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกมัลลกษัตริย์ทรงเครื่องประดับและทรงปฏิบัติพระสรีรศพดังพุทธาธิบาย คือห่อพระสรีระด้วยผ้าใหม่ แล้วซับด้วยสำลีถึง500 ชั้น เสร็จแล้วเชิญประดิษฐานณรางเหล็กเต็มด้วยน้ำมันปิดฝา ทำจิตกาธานเชิงตะกอนด้วยไม้หอม แล้วเชิญขึ้นประดิษฐานบนเชิงตะกอนนั้น เมื่อพระมหากัสสปะพร้อมด้วยภิกษุบริวารมาถึงมงคลสถานมกุฏพันธนเจดีย์แล้ว ก็เข้าไปใกล้จิตตกาธาน ทำผ้าอุตราสงเฉวียงบา ยกอัญชลีกระพุ่มหัตถ์ประนมนมัสการทำประทักษิณเวียนขวาจิตตกาธาน3 รอบแล้วถวายนมัสการพระยุคลบาทแห่งพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าวแห่งตน พอพระมหากัสสปะพร้อมด้วยบริวารถวายบังคมแล้ว จิตตกาธานแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็รุ่งเรืองชัชวาลโพรงขึ้นโดยลำพัง เมื่อพระสรีระแห่งพระผู้มีพระภาคถูกเพลิงไหม้อยู่นั้นส่วนที่เหลืออยู่คือพระอัฐิพระเกศาพระโลมาพระนขาพระทันตา กับผ้าคู่หนึ่งเป็นเครื่องห่อพระสรีรธาตุที่เหลือนอกนั้นถูกไฟไหม้หมดสิ้น มัลลกษัตริย์เจ้ากรุงกุสินาราก็นำมาซึ่งสัพพสุคนธวารี ดับจิตตกาธานแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานในสันธาคารศาลา ณภายในกรุงกุสินาราทำการป้องกันอย่างมั่นคง หวังพระทัยจะมิให้กษัตริย์สามันตราชต่างพระนคร ยกพระยุหแสนยากรมาชิงพระบรมสารีริกธาตุได้ ทรงทำสักการะบูชาด้วยฟ้อนรำดุริยสังคีตะประโคมขับและบุปผามาลาสุคนธชาติเป็นอเนกประการ เล่นสาธุกีฬานักขัตฤกษ์เอิกเกริกสิ้น7 วันการสงครามระหว่างนครต่างๆ กับนครกุสินารา เกือบจะปะทุขึ้นเพราะมัลลกษัตริย์กรุงกุสินาราไม่ต้องการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแก่กษัตริย์นครอื่นที่ส่งทูตมาขอ แต่อาศัยโทนพราหมณ์การสงครามจึงไม่เกิดขึ้นโดยกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคทรงกล่าวสรรเสริญขันติความอดทนการที่เราทั้งหลายปรารภพระสรีระแห่งพระองค์แล้วประหัตประหารกันด้วยศาสตราวุธเป็นสงครามขึ้นไม่ดีไม่งามเลยเราทั้งหลายจงพรักพร้อมสามัคคีชมชื่นเกษมสาร แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8 ส่วน ให้เท่ากันทุกพระนคร ก่อพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ให้แพร่หลายไปทั่วทุกทิศจักให้สำเร็จประโยชน์สุขแก่นิกรสัตว์สิ้นกาลนานมัลลกษัตริย์ทูตแห่งนครทั้งหลายก็เห็นดีด้วย แล้วมอบให้โทนพราหมณ์ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุโทนพราหมณ์แบ่งพระสารีริกธาตุได้8 ส่วนเท่าๆกัน มอบให้มัลลกษัตริย์ส่วนหนึ่งและทูตของนครอื่นๆอีก7 ส่วน ฝ่ายโทนพราหมณ์ ขอทนานทองตักแบ่งพระบรมสารีริกธาตุไว้เพื่อบรรจุไว้ณสถูปอันตนจะสร้างขึ้น ทูตทั้งหลายได้ส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วนำไปถวายกษัตริย์แห่งตน กษัตริย์ทั้งหลายก็ก่อพระสถูปบรรจุพระสารีริกธาตุไว้เพื่อสักการะบูชาเป็นส่วนพุทธานุสติสืบต่อมาท่านทั้งหลายได้สดับตำนานการถวายพระเพลิงพระสรีรศพและแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคมาโดยสังเขปแล้ว ตอนนี้พึงตั้งใจฟังพระพุทธพจน์ของพระองค์ที่ตรัสไว้ เมื่อครั้งยังไม่ปรินิพพานเป็นการระลึกถึงพระองค์ต่อไป ดังในพระบาลีที่ยกขึ้นเป็นหัวข้อเทศนาว่า ภาราหเวปัญจขันธาเป็นต้นแปลว่า เบญจขันธ์เป็นภาระอันหนักแท้คนเรานี้แหละเป็นผู้นำภาระไป ความถือภาระไว้เป็นทุกข์ในโลกความวางภาระเป็นสุขบุคคลผู้ถอนตัณหาพร้อมทั้งมูลรากได้แล้วหมดความปรารถนาความอยากแล้วนั้นเป็นผู้ถึงที่สุดแห่งทุกข์เป็นสุขอย่างยิ่ง ตามพระพุทธพจน์นี้ทรงแสดงว่าร่างกายของคนเรานี้เป็นภาระหนักที่สุดในโลกไม่มีภาระใดจะหนักเท่าเพราะต้องประคับประคองทุกอย่างแย่งกันทำมาหากินถึงกับรบราฆ่าฟันกันทั้งที่ล่วงมาแล้ว กำลังมีอยู่และจะมีต่อไป ก็เพราะเรื่องความเป็นอยู่ของแต่ละคนเป็นเหตุ คนเรานี้แหละเป็นผู้นำภาระไป จึงต้องทุกข์บ้างสุขบ้าง ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง ดีมากกว่าชั่วบ้าง ชั่วมากกว่าดีบ้าง นำไปเฉพาะของตนคนเดียวยังไม่พอ ยังเพิ่มภาระอื่นเข้ามาตามโลกีวิสัยยิ่งหนักมากขึ้นพระองค์ทรงแสดงต่อไปว่าความถือภาระไว้เป็นทุกข์ในโลกด่ากันตีกันรบกันฆ่าฟันกันก็เพราะเชื่อยึดถือแย่งชิงกันว่า นี้เป็นของฉันไม่ใช่ของเธอ นี้ของเธอไม่ใช่ของฉัน บางคนบางหมู่ไม่ยอมจะให้เป็นของคนอื่นจะรวบเอามาไว้เป็นของตนคนเดียวผู้ใดรวบภาระมาไว้เป็นของตนคนเดียวภาระนั้นจะทับใจของผู้นั้นไว้อย่างนั้นไม่สามารถจะขยับเขยื้อนได้ ได้รับความลำบากกายทุกข์ใจ ไม่มีเวลาสิ้นสุดทั้งชาตินี้และชาติหน้าเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสแนะให้วางภาระว่า ผู้วางภาระได้เป็นสุขเหมือนกับคนที่แบกหรือหาบหรือหามของหนักย่อมรู้สึกหนักไม่มีความสุขถ้าวางของที่แบกหาบหามนั้นเสีย ความหนักเป็นทุกข์ก็หายไป เมื่อกลับแบกหาบหามอีกก็หนักและเป็นทุกข์อีกฉะนั้น การวางภาระได้จึงเป็นสุข พระองค์ทรงแนะนำต่อไปว่าถ้าต้องการหมดทุกข์ต้องถอนตัณหาพร้อมทั้งรากคืออวิชชาออกจากใจ และไม่มีความปรารถนาหมดความอยาก ต้องหมดทุกข์แน่คือถึงพระนิพพาน เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายควรฝึกหัดวางภาระ ซึ่งรวมเข้าเป็นรูปเป็นนาม โดยพิจารณาว่ารูปนามนี้ไม่ใช่ของเรา เป็นของอาศัยชั่วคราวแล้วก็จะจากไป โดยอาศัยอัตภาพร่างกายของเรานี้ บำเพ็ญทาน ศีลภาวนา ซึ่งจะเกิดมีกำลังให้เกิดความสำนึกได้ แล้ววางภาระคือรูปนามไว้บ้าง อันเป็นปัจจัยให้ปรามตัณหา ความทะยานอยากลงได้บ้าง จนสามารถตัดให้ขาดได้ ก็จะพ้นจากทุกข์ดังกล่าวมา ในอวสานแห่งเทศนา ขอท่านสาธุชนทั้งหลาย จงปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตราย อุปัทวเหตุทุกประการ แล้วเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลนาน แสดงพระธรรมเทศนา อัฏฐมีบูชากถา มาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้